นี่ <laughs> ทำอะไร หัวจะโขกนะ มันจะหงายหลังนะ สวัสดีครับพี่น้อง นี่อาบน้ำแต่เช้าเลยวันนี้ ฮะ นี่จุจ้าก่อน จุจ้าก่อน จ้าสวยๆก่อนลูก มันจะหงายหลัง เฮ็ดหยังน่ะ จ้า กินนมแต่เช้าเลยเหรอ หิวเหรอ ฮะ ฮะหมูน้อย หิวเหรอ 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 ฮะ ฮะ คาบขวดนมแต่เช้าเลยนะ ฮะ ไม่อายเหรอ ฮะนี่ นี่ มึงขา มึงขา
ขาหมู
นี่ ไม่อายเหรอ หนู เฮ้ย
แม่จ๋า เนเน่ เนเน่จ๋า แม่ไปแล้วนะ แม่ไปเที่ยวแล้วนะ ไปกันเด้อ
เล่นสงกรานต์ไหมวันนี้ วันนี้วันที่ 12 แล้วเนี่ย ว่าดิ มื้ออื่นบ่
แม่น
นี่ เอา
มื้ออื่นสงกรานต์ เอาพระลง เฮาก็ต้องเอาพระเฮาลง ข้อยฝันว่าข้อยได้ไปแห่ดอกคูณมื้ออื่น
นี่ เอาหันมานี่แน่ มันหยัง
จ๋าตำเอาเองเด้อ แม่ตำบ่เป็น
นี่ มั่ว มั่ว
มั่วแม่จ๋าหน่อย มั่ว มั่วแม่จ๋าก่อน มั่ว มั่ว มั่วแม่จ๋าหน่อย มั่ว มั่ว แปรงฟันเองพุ้นเด้ แปรงหลอนมั่ว
แปรงหลอนไหม
แปรงแข้วเหรอ แปรงแข้วเองเหรอ ไหนแข้ว แข้วใครสวย
ไหน
ไหนแข้ว
เอานมออกนี่ มีฟัน ไหน ฟันหดหมด ดูดนมเยอะ
ขนาดแปรงซุมื้อเด้
กินนมมันแล้ว
แปรงซุมื้อ เช้าเย็น เช้าเย็น แข้วก็ยังแมง <laughs> มันบ่ได้แมงเด้ มันหวนไปซื่อ
ๆ มันบ่แมงดอก มันหวน มันกุดไป เพิ่นดูดขวดนมนี่หลาย มันเลยกุ่นไป
อายบ่น่ะ อายบ่ ดูดขวดนมน่ะ อายบ่ อายเพิ่นบ่ ฮะ อายบ่ อายบ่คะ เดี๋ยวมื้อนี้จัดการตัดเล็บให้นะคะ ทำความสะอาดตนโตให้มื้อเนี่ยค่ะ ตัดผมบ่
บ่ บ่ บ่
ลูกบ่อยากตัด พ่อเขาอยากตัด ไปใส่
เดี๋ยวพ่อปิดน้ำก่อน
เนี่ย คน อันนี้อะไร ช้าง นี่ งู อันนี้อะไร
จาน
จาน นี่อะไร นี่
ช้าง
ช้าง นี่อะไร
โต เตอ เยอะ เยอะ ไป
ฐาน
โต เจ้า
นี่อะไร
แมง เด เอา หู
หาร นี่อะไร
โต
หนู ใบไม้
ปลา
ฝา จาน
จาน
อันนี้อะไร
ฟัน
อันนี้อะไร
เท้า มา หยา ดู ดี
ปลา
พูดดังๆ เลยดิ
หีบ
ตัว
ตัว จุฬา บ่แม่นจุฬา อันนี้อะไร นี่ นี่
ฮูกโต
ฮูกตาโต เก่งจังเลย ฮูกโต นี่ A A B
B
C D D อะไร D dog E egg ไข่ C cat แมว อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ไข่
ไข่ นี่อะไร
ไข่
นี่อะไร
ไข่
นี่อะไร
ไข่
เนเน่จ๋า
ไข่
อะไรนี่
A A
ท่องให้แม่ฟังสิ A B ท่องให้แม่จ๋าฟังสิ A one เอา one นี่อะไร
คน
นี่
คน
เอาท่องแบบ
A B C
หมดแล้วลูก มันขาด
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
มันขาด
เดี๋ยวซื้อเล่มที่มัน
ไปเอาในบ้านอ่ะลอง
ที่นั่นนะ
โอ้นี่อะไรนี่ นี่ วางก่อน
ก็ท่องได้อยู่พี่น้อง กอไก่ถึงฮอนกฮูกก็จำได้เหยียบหมดนี่ละ
อัน one two three ฮอด 10 นั่นก็ได้ แล้วก็
1 ฮอด 10 ก็ได้ครับผม
A B C ก็ได้
1 2 3 4 8 9 10 ไปเลย
A B C นั่นได้เยอะ ได้ฮอด Z พุ้น
A B C ถึง Z ได้
กอไก่ก็ได้
กอไก่ก็ได้
one two three นั่นก็ได้
แต่ว่ากับเลขก็
เลขนี่บ่ทันได้เท่าใด
บ่ได้ 1 2 3 4
1 2 1 2 4 8 9 10 3 จะไปทางไหน
ค่อยๆสอนเอา
เรียนข้ามขั้นตอน อันนี้อะไรนี่ นี่ หญิง
หญิง
นี่อะไร
U
นี่
V
U V U V
จ้า
จ้า โอ้
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
จ้า ว่าซั่น
ยิ้มหวาน
บาย
บาย
จุ๊บ ยิ้มหวาน หมาน้อยเอ้ย
จ้า
กล้วย
กล้วยในหอยตัวนี้
ไปเอากล้วยมากินไป กินบ่กล้วย
บ่ แม่ซื้อกล้วยมาให้แล้วมื้อนี้
กินกล้วยปะ
กินบ่ โอ้ย
ฮัชชู
กล้วย
กล้วย หอย
บ่แม่น หอย
นี่หอย หอย
พิมพ์
พิมพ์
พิมพ์ยังมา ยังทันมา อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบ บ๊ายบาย
บาย
บาย
บาย สนใจอย่างมุ
บาย
ส่งจูบ จ้า ยิ้มหวาน จ้ากัน
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขี้ดื้อหน่อย